ถ้าเปียงแต่งหน้าขาวๆว่าสิมาเป็นวิทยากร
ว่า
ตัวว่าสิมาเป็นวิทยากรบ่
กะทิอยู่นี่เด้อเครื่องปรุง
จะกล้องแม่
กล้องเดียว
กล้องใหญ่กล้องน้อย
ออกจากบ้านมาบ่ทาแป้งจักเที่ยดีใจหลายว่าสิได้มาเป็นวิทยากร ทาแป้งมา
แซ่บหามเรียกมือเด้
เอาว่าฝีมือเด้อดิ
ครับเข้าสูตรนัวสามมื้อตัวนี้
จ้า นวดโดนนวดโดน
กินแล้วแล้วสามมื้อโอ้สุดเลย
เด้อสร้าง
อืม เศร้าอบรมแล้วบ่ได้ใส่ว่าผงชูรส <laughs> ขอบคุณคุณครูครับขอบคุณ คุณครูหลายๆ
จะบอกไปพอ
เวลาคนในกลุ่มอะไร
อะไรตำรวจด้วยเหรอ
โอ้ไก่บ่มีไผกินเลยที่มื้อเนี่ย
ก็กินมันปวดตาเนาะ
ไก่คือเหลือหลายแท้
ไม่ไม่หมูหมดมากินไก่เนาะ
โอ้
นะครับ เต็มครับ เอาแล้วก่อนไปรอ เปลี่ยนเมื่อไหร่ ไม่ได้สอนอย่างก็จะบอกก่อนเดี๋ยวคนคัดฉากขาเลยไหม อ้าวต่อไปถ้าบอกว่าขัดฉากนะครับ ให้ ถ้าผมบอกว่าหนึ่งฉากให้ง้างขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงที่เดิมอย่าเพิ่งอันนี้บอกให้ฟัง อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวบอกให้ทำนะครับถ้าบอกว่าหนึ่งฉากให้ยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งฉาก สองฉากก็ยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดสองครั้ง กี่ฉากก็ฟาดเท่านั้นครั้งเข้าใจไหมครับ ทำได้ไหมครับ อาเบิร์ อาบอลกอฉาก กอฉากอย่าเพิ่งง้างไปก่อนเลย หนึ่งฉาก นี่นี่แปดสองมาอีกตัว หนึ่งฉาก สองฉาก สามฉาก ว่าตามนะครับ แมนไม่ใช่ โอ้ยผมบอกเขาพ่อดังก็ได้ไปหยังอ่ะ แล้วผู้เดียวเนี่ยก็ดังกว่าแล้ว แมนไม่ใช่ ตำรวจหรือทหาร ที่จะปกป้อง ที่จะปกป้อง ผืนปฐา ก็หาไม่ เราอปพร ก็หวงแหน แผ่นดินไทย ยอมพลีกาย ตายเป็น เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน หนึ่งฉาก หนึ่งฉาก ก็ต้องเอาน้ำ โอ้ย หนึ่งฉาก สองฉาก ถ้าผมบอกว่าเชิญรับประทานให้ยื่นมือสองข้างออกไปด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็รับประทานได้เลยนะครับเห็นไหมครับทางนี้ เห็นไหมครับทางนี้ยื่นมาอย่างนี้นะครับ ง่วงหลังน้ำมันหน้า ครับ อ่าหมด อาเผา หนึ่งฉาก เนี่ย วางไม่อีกลูก หนึ่งฉาก สองฉาก เนี่ยโอ้ย สองฉาก สามฉาก ถ้าผมบอกแล้วก็บอกขอบคุณครับดังๆนะครับ ทั้งหมด เชิญรับประทาน
ลงทะเบียนแล้วก็เชิญรับประทานของเบียกของว่างเด้อพี่น้องเอ้ยกับแม่บ้าน หน้าตาดี
หน้าตาดีหาไม่ได้แล้ว
อืม หาบ่ได้แล้วหมดอบต
มีที่ไหน
พอมีผู้เดียวมีที่ไหน
ที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
โอ้ โอ้พี่น้องผมก็มาสุดยอดครับอปพลเข้มแข็งขนาด มาเต็มเมิดแล้ว